ครับวันนี้จะมาพูดคุยหัวข้อหุ้นทางด่วนและรถไฟฟ้ากรุงเทพหรือ BEM ทำธุรกิจอะไรน่าลงทุนไหม บริษัททางด่วนและรถไฟฟ้ากรุงเทพ เกิดขึ้นจากการควบบริษัทตามพระราชบัญญัติบริษัทมหาชน ระหว่างบริษัททางด่วนกรุงเทพหรือ BECL และบริษัทรถไฟฟ้ากรุงเทพหรือ BMCL เมื่อวันที่ 30 ธันวาคม 2558 และได้รับมาซึ่งทรัพย์สินสิทธิ หน้าที่และความรับผิดชอบทั้งหมด ของทั้งสองบริษัทดังกล่าว โดยผลของกฎหมาย ณ วันที่ 31 ธันวาคม 2562 บริษัทมีทุนจดทะเบียนและทุนชำระแล้ว 15,285 ล้านบาท ธุรกิจหลักของบริษัทคือการให้บริการทางพิเศษและระบบขนส่งมวลชนด้วยรถไฟฟ้ารวมถึงการพัฒนาเชิงพาณิชย์ ที่เกี่ยวเนื่องกับระบบทางพิเศษและรถไฟฟ้า ซึ่งจะเป็นรากฐานในการขยายธุรกิจ ผ่านการขยายเส้นทางและโครงข่ายการให้บริการ ทั้งในระบบทางพิเศษและระบบขนส่งมวลชนด้วยรถไฟฟ้าในอนาคต ซึ่งจะส่งผลให้บริษัทสามารถเป็นผู้ดำเนินธุรกิจด้านการให้บริการระบบขนส่งมวลชนและการคมนาคมชั้นนำในประเทศและในภูมิภาค นอกจากนั้นยังสามารถต่อยอดธุรกิจเพิ่มเติมไปยังธุรกิจอื่นที่มีอัตราการเติบโตและอัตราผลตอบแทนที่ดีได้ เช่น โครงการสาธารณูปโภคพื้นฐานอื่นๆ การพัฒนาเชิงพาณิชย์หรือการพัฒนาอสังหาริมทรัพย์ ทั้งในประเทศและต่างประเทศเป็นต้น บริษัททางด่วนและรถไฟฟ้ากรุงเทพหรือ BEM มุ่งมั่นเป็นผู้นำ การให้บริการระบบคมนาคมขนส่งที่ครบวงจรของประเทศ โดยธุรกิจของ BEM ประกอบด้วย การให้บริการทางพิเศษ และระบบขนส่งมวลชนด้วยรถไฟฟ้า ยกระดับคุณภาพชีวิตของการเดินทาง และช่วยบรรเทาปัญหา จราจร ธุรกิจทางพิเศษ บริษัทและบริษัทย่อยคือ ทางด่วนกรุงเทพเหนือหรือ NECL เป็นผู้รับสัมปทานจากการทางพิเศษแห่งประเทศไทยหรือกทพ.
ในการก่อสร้างและบริหารทางพิเศษรวม 4 สายทางประกอบด้วย 1. ทางพิเศษศรีรัชส่วน A B C ทางพิเศษศรีรัช ทางด่วนขั้นที่ 2 ส่วน A B C ภายใต้สัญญาโครงการระบบทางด่วนขั้นที่ 2 กับการทางพิเศษแห่งประเทศไทย โดยมีระยะเวลาสัมปทาน 30 ปี นับตั้งแต่วันที่ 1 มีนาคม 2533 ซึ่งประกอบด้วยทางพิเศษ 3 ส่วน คือส่วน A พระราม 9 รัชดาภิเษก ส่วน B พญาไทบางโค และส่วน C รัชดาภิเษกแจ้งวัฒนะ ระยะทางรวม 29.8 กิโลเมตร 2. ทางพิเศษศรีรัชส่วน D ทางพิเศษศรีรัชส่วน D ภายใต้สัญญา เพื่อการต่อขยายโครงการระบบทางด่วนขั้นที่ 2 ส่วน D กับกทพ.โดยมีระยะเวลาสัมปทาน 30 ปี นับตั้งแต่วันที่ 22 เมษายน 2540 แนวเส้นทางจากถนนพระราม 9 ถึงถนนศรีนครินทร์ ระยะทางประมาณ 8.7 กิโลเมตร 3. ทางพิเศษศรีรัช วงแหวนรอบนอกกรุงเทพมหานคร ภายใต้สัญญาสัมปทานการลงทุนออกแบบก่อสร้างบริหารจัดการให้บริการและบำรุงรักษาโครงการทางพิเศษสายศรีรัช วงแหวนรอบนอก กับกทพ.โดยมีระยะเวลาสัมปทาน 30 ปี นับตั้งแต่วันที่ 15 ธันวาคม 2555 แนวเส้นทางของโครงการเริ่มต้นจากถนน วงแหวนรอบนอก ถนนกาญจนาภิเษก ใกล้โรงกรองน้ำมหาสวัสดิ์ไปทางทิศตะวันออกตามแนวเขตทางรถไฟสายใต้เดิมและข้ามแม่น้ำเจ้าพระยาบริเวณสะพานพระราม 7 สิ้นสุดโครงการบริเวณสถานีกลางบางซื่อโดยเชื่อมต่อทางพิเศษสายศรีรัชบริเวณสถานีขนส่งหมอชิด 2 ลงสู่ระดับดินที่บริเวณถนนกำแพงเพชร 2 และได้เปิดให้บริการทางเชื่อมเพิ่มเติมไปยังด้านทิศเหนือมุ่งหน้าแจ้งวัฒนะเมื่อวันที่ 30 กันยายน 2561 โดยมีระยะทางรวม 17 กิโลเมตร 4. ทางพิเศษอุดรรัตยา ทางด่วนสายบางปะอินปากเกร็ด โดยดำเนินการผ่าน NECL ภายใต้สัญญาโครงการทางด่วนสายบางปะอินปากเกร็ดกับกทพ.ระยะเวลา 30 ปีนับตั้งแต่วันที่ 27 กันยายน 2539 ซึ่งประกอบด้วยทางพิเศษ 2 ระยะคือ ระยะที่ 1 แจ้งวัฒนะเชียงรากและระยะที่ 2 เชียงรากบางไทร เชื่อมต่อกับทางพิเศษศรีรัชที่บริเวณถนนแจ้งวัฒนะ มีระยะทางรวม 32 กิโลเมตร ธุรกิจระบบรางบริษัทเป็นผู้รับสัมปทานการให้บริการเดินรถไฟฟ้าขนส่งมวลชน จากการรถไฟฟ้าขนส่งมวลชนแห่งประเทศไทยหรือรฟม.จำนวน 2 โครงการได้แก่ 1. โครงการรถไฟฟ้ามหานครสายเฉลิมราชมงคล เป็นการร่วมลงทุนแบบ PPP Net Cost โดยรฟม.เป็นผู้ลงทุนค่างานโยธาทั้งหมด และบริษัทมีหน้าที่จัดหาติดตั้งอุปกรณ์งานระบบ ให้บริการเดินรถและซ่อมบำรุง โดยบริษัทเป็นผู้มีสิทธิ์ในรายได้ค่าโดยสารรวมทั้งการดำเนินกิจกรรมและการพัฒนาเชิงพาณิชย์ ซึ่งรวมถึงการโฆษณาการให้เช่าพื้นที่ในโครงการและ ธุรกิจให้บริการสื่อสารโทรคมนาคมภายในสถานี และภายในขบวนรถไฟฟ้าของโครงการรถไฟฟ้าสายสีน้ำเงิน เป็นระยะเวลา 30 ปี นับจากวันที่เปิดให้บริการครบทั้งสายทาง โครงการรถไฟฟ้าสายสีน้ำเงิน ประกอบด้วย ช่วงหัวลำโพงบางซื่อ ซึ่งเป็นโครงการรถไฟฟ้าที่เป็นทางวิ่งใต้ดิน สายแรกของไทยมีระยะทางทั้งสิ้น 20 กิโลเมตร เป็นสถานีใต้ดินจำนวน 18 สถานี เปิดให้บริการเดินรถเมื่อวันที่ 3 กรกฎาคม 2547 ช่วงหัวลำโพงบางแคเป็นโครงสร้างทางวิ่งแบบผสมทั้งใต้ดินและยกระดับ มีระยะทางทั้งสิ้น 16 กิโลเมตร จำนวน 11 สถานี และช่วงบางซื่อท่าพระเป็นโครงสร้างทางวิ่งแบบยกระดับตลอดสาย มีระยะทางรวม 12 กิโลเมตร จำนวน 9 สถานี โครงการรถไฟฟ้ามหานครสายฉลองรัชธรรม หรือโครงการรถไฟฟ้าสายสีม่วง บางใหญ่ราชบูรณะช่วงบางใหญ่บางซื่อ ลักษณะสัญญาเป็นการร่วมลงทุนแบบ PPP Cost โดยรฟม.เป็นผู้ลงทุนค่างานโยธาทั้งหมด และบริษัทเป็นผู้ลงทุนค่างานระบบไฟฟ้า และขบวนรถไฟฟ้ารวมทั้งให้บริการ เดินรถไฟฟ้าและซ่อมบำรุงรักษาตามมาตรฐานการให้บริการที่กำหนดไว้โดยรฟม.เป็นผู้มีสิทธิ์ในรายได้ค่าโดยสารและรายได้เชิงพาณิชย์จากการใช้ประโยชน์โครงสร้างพื้นฐานทางโยธาและระบบรถไฟฟ้าทั้งหมด และรฟม.จะทยอยจ่ายคืนค่าอุปกรณ์งานระบบให้บริษัทเป็นรายเดือน ในระยะเวลา 10 ปี และจ้างบริษัทบริหารการเดินรถไฟฟ้าและซ่อมบำรุงรักษาตลอดอายุสัมปทาน 30 ปี นับจากวันที่ 4 2556 โครงการรถไฟฟ้ามหานครสายฉลองราชธรรม สายสีม่วง เป็นโครงการรถไฟฟ้าที่เป็นทางวิ่งยกระดับระยะทาง 23 กิโลเมตร จำนวน 16 สถานี และเชื่อมต่อกับโครงการรถไฟฟ้ามหานคร สายเฉลิมราชมงคล สายสีน้ำเงิน ที่สถานีเตาปูน โครงการรถไฟฟ้ามหานครสายฉลองราชธรรม สายสีม่วง ส่วนนี้ได้เปิดให้บริการเมื่อวันที่ 6 สิงหาคม 2559 ธุรกิจพัฒนาเชิงพาณิชย์ บริษัทและบริษัทย่อย คือบริษัท Bangkok Metro Network หรือ BMN เป็นผู้ดำเนินธุรกิจพัฒนาเชิงพาณิชย์ การพัฒนาเชิงพาณิชย์ที่เกี่ยวข้องกับระบบทางพิเศษ ติดตั้งป้ายรายงานสภาพจราจรและป้ายโฆษณาประชาสัมพันธ์ อนุญาตให้บริษัทเอกชนติดตั้งป้ายรายงานสภาพจราจรบนสายทางหลักและบริเวณหน้าด่านเก็บค่าผ่านทางพิเศษ ป้ายโฆษณาประชาสัมพันธ์บริเวณต่างๆ เช่น หน้าด่านเก็บค่าผ่านทางพิเศษ หน้าตู้เก็บค่าผ่านทางพิเศษ เสาตอม่อทางพิเศษ และกำแพงกันตกของทางพิเศษ ร้านค้าบริเวณด่านเก็บเงินค่าผ่านทางพิเศษ อนุญาตให้บริษัทเอกชนและบุคคลทั่วไปเช่าพื้นที่ร้านค้า เพื่อให้บริการแก่ผู้ใช้ทางพิเศษ บริเวณด่านเก็บเงินค่าผ่านทางพิเศษประชาชื่น ด่านศรีนครินทร์และด่านบางปะอิน ดำเนินธุรกิจอื่นๆ อนุญาตให้บริษัทเอกชนใช้พื้นที่ในเขตทางพิเศษ เพื่อติดตั้งระบบกระจายสัญญาณ การพัฒนาเชิงพาณิชย์ที่เกี่ยวข้องกับระบบขนส่งมวลชนด้วยรถไฟฟ้า จัดหาหรือจัดทำสื่อโฆษณาในรูปแบบต่างๆ BMN ในฐานะผู้แทนของบริษัทได้พัฒนารูปแบบสื่อโฆษณาให้มีความหลากหลาย ทั้งในด้านรูปแบบความคิดสร้างสรรค์ การใช้นวัตกรรมต่างๆ เพื่อให้สื่อโฆษณามีความน่าสนใจ สร้างมูลค่าเพิ่มให้กับผลิตภัณฑ์ของผู้โฆษณา ยกระดับภาพลักษณ์ของสินค้าและบริการ สร้างการรับรู้ต่อผู้บริโภคโดยผ่านช่องทางต่างๆ ที่มีมากมายและมีความหลากหลายในยุคปัจจุบัน ซึ่งการเลือกใช้ช่องทางต่างๆ ในการสร้างการรับรู้นั้น ขึ้นอยู่กับปัจจัยหลายประการ อาทิ กลุ่มเป้าหมาย ความสะดวกรวดเร็วในการเข้าถึง ความคุ้มค่า ความน่าสนใจ เป็นต้น ดังนั้น แนวทางการพัฒนาสื่อโฆษณาของบริษัท จึงเน้นไปที่การพัฒนารูปแบบ ให้สามารถสร้างการรับรู้ได้เป็นที่น่าสนใจของผู้ใช้บริการรถไฟฟ้า และเกิดความคุ้มค่าต่อการใช้งบประมาณของลูกค้าให้มากที่สุด นอกจากการพัฒนาสื่อโฆษณาแล้ว การเพิ่มมูลค่าเพิ่มของพื้นที่ใน Prime Area ให้เช่าพื้นที่ร้านค้าในสถานีรถไฟฟ้า MRT ปัจจุบันพื้นที่ร้านค้าในสถานีรถไฟฟ้า MRT ได้รับความสนใจจากแบรนด์ที่เป็นที่รู้จักและมีชื่อเสียงมากขึ้น เนื่องจากอัตราการเติบโตของผู้โดยสาร และพฤติกรรมของผู้บริโภคที่เปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็ว และต้องการความสะดวกรวดเร็ว เข้าถึงบริการได้ง่าย โดยเจ้าของสินค้าและบริการต่างๆ ได้ปรับรูปแบบการให้บริการให้สอดคล้องกับพฤติกรรมของผู้ใช้บริการรถไฟฟ้า MRT ให้บริการและดูแลรักษาอุปกรณ์ระบบสื่อสารโทรคมนาคม ปี 2562 บริษัทได้ขยายการติดตั้งอุปกรณ์ระบบสื่อสารโทรคมนาคม เพิ่มอีก 4 สถานีใต้ดิน ได้แก่สถานีวัดมังกร สถานีสามยอด สถานีสนามชัย และสถานีอิสรภาพ รวมสถานีที่ให้บริการทั้งสิ้น ในโครงการรถไฟฟ้ามหานครสายเฉลิมราชมงคล 22 สถานี โดยได้เพิ่มประสิทธิภาพในการรับกระจายสัญญาณให้มีความรวดเร็วมากขึ้น จากการเปลี่ยนแปลงด้านเทคโนโลยีอย่างรวดเร็ว ผลการดำเนินงานปี 2562 มีรายได้จากธุรกิจทางพิเศษ 10,302 ล้านบาท รายได้จากธุรกิจระบบราง 5,022 ล้านบาท รายได้จากธุรกิจพัฒนาเชิงพาณิชย์ 783 ล้านบาท กำไรสุทธิ 5,435 ล้านบาท รายได้ค่าผ่านทางเฉลี่ยต่อวัน ทางพิเศษเฉลิมมหานคร ทางพิเศษศรีรัตน์ ทางพิเศษอุดรรัตยา และทางพิเศษสายศรีรัตน์วงแหวนรอบนอก มีรายได้ปี 2562 เฉลี่ย 28.23 ล้านบาทต่อวัน ปริมาณรถเฉลี่ย 1,200,000 เที่ยวต่อวัน รายได้ค่าโดยสารเฉลี่ยต่อวัน รถไฟฟ้ามหานครสายเฉลิมรัชมงคล ปี 2562 เฉลี่ย 8.67 ล้านบาทต่อวัน จำนวนผู้โดยสาร 300,000 คนต่อวัน รายละเอียดของบริษัทที่ไปร่วมลงทุน ธุรกิจก่อสร้างและบริหารทางพิเศษ บริษัททางด่วนกรุงเทพเหนือหรือ NECL ได้ทำสัญญากับกทพ.ในการก่อสร้างและบริหารทางพิเศษอุดรรัตยา มีระยะเวลา 30 ปี นับตั้งแต่วันที่ 27 กันยายน 2539 ธุรกิจพัฒนาเชิงพาณิชย์ บริษัท Bangkok Metro Network หรือ BMN ในปัจจุบันบริษัทว่าจ้าง BMN เป็นผู้แทนบริหารการพัฒนาเชิงพาณิชย์ แต่เพียงผู้เดียวในโครงการรถไฟฟ้าสายสีน้ำเงิน ที่บริษัทดำเนินการและให้สิทธิ์ BMN เป็นผู้แทนบริหารการพัฒนาเชิงพาณิชย์ ธุรกิจสาธารณูปโภคอื่นๆ 1. บริษัท CK Power เป็นบริษัทจดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์ บริษัทประกอบธุรกิจผลิตและจำหน่ายไฟฟ้า จากพลังงานประเภทต่างๆ 3 ประเภทได้แก่ธุรกิจโรงไฟฟ้าพลังน้ำ ธุรกิจโรงไฟฟ้าพลังงานความร้อน ธุรกิจโรงไฟฟ้าพลังงานแสงอาทิตย์ 2. บริษัท TTW เป็นบริษัทจดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์ ประกอบธุรกิจ ผลิตและจำหน่ายน้ำประปาให้กับการประปาส่วนภูมิภาค ในเขตพื้นที่จังหวัดนครปฐม สมุทรสาคร และปทุมธานี 3. บริษัทรถไฟความเร็วสูงสายตะวันออก เชื่อม 3 สนามบิน ดำเนินงานการพัฒนาเกี่ยวกับโครงการรถไฟฟ้างานออกแบบและงานก่อสร้างงานโยธา ร่วมกับโครงการอื่น จัดหาระบบไฟฟ้าขบวนรถไฟฟ้ารวมทั้งการให้บริการเดินรถไฟฟ้าและซ่อมบำรุง การพัฒนาพื้นที่เพื่อสนับสนุนบริการรถไฟฟ้าของโครงการ ระยะเวลา 50 ปี การลงทุนในบริษัทย่อยและบริษัทอื่น บริษัท ทางด่วนกรุงเทพเหนือ ถือหุ้นอยู่ 99% บริษัท Bangkok Metro Network ถือหุ้นอยู่ 89% บมจ. CK Power ถือหุ้นอยู่ 16% บมจ. TTW ถือหุ้นอยู่ 18% บจก.รถไฟฟ้า ความเร็วสูง สายตะวันออกเชื่อม 3 สนามบิน ถือหุ้นอยู่ 10% ความสัมพันธ์กับกลุ่มธุรกิจของผู้ถือหุ้นใหญ่ บริษัทมีบมจ.ช.การช่างเป็นผู้ถือหุ้นรายใหญ่ณวันที่ 31 ธันวาคม 2562 บมจ.ช.การช่างถือหุ้นอยู่ในบริษัท คิดเป็นร้อยละ 31.32 โดยในอดีตจนถึงปัจจุบันบริษัทได้มีการว่าจ้างบมจ.ช.การช่างเป็นผู้ดำเนินการก่อสร้างและบริหารโครงการเนื่องจากบมจ.ช.การช่างเป็นบริษัทรับเหมาก่อสร้างขนาดใหญ่ของประเทศที่มีศักยภาพมีความรู้ความชำนาญและคุ้นเคยกับโครงสร้างพื้นฐานทางโยธาของทางพิเศษและโครงการรถไฟฟ้ารวมถึงอุปกรณ์งานระบบต่างๆเป็นอย่างดีนอกจากนี้บมจ.ช.การช่างยังมีประสบการณ์ในการดำเนินการสัญญาในลักษณะ lump sum turnkey สามารถส่งมอบงานที่มีคุณภาพภายในเวลาที่กำหนด อีกทั้งยังเป็นพันธมิตรผู้ร่วมลงทุนในบริษัท ทำให้บมจ.ช.การช่างมีความรับผิดชอบและความมุ่งมั่นที่จะดำเนินโครงการให้ประสบความสำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดี ดังนั้นในอนาคตจึงมีโอกาสที่บริษัทจะว่าจ้างบมจ.ช.การช่างเป็นผู้ดำเนินการก่อสร้างหรือ ผู้บริหารโครงการ ความเสี่ยงเนื่องจากการดำเนินธุรกิจภายใต้สัญญากับหน่วยงานภาครัฐและนโยบายของรัฐบาล บริษัทดำเนินธุรกิจภายใต้สัญญาสัมปทานซึ่งอยู่ภายใต้ การกำกับดูแลของหน่วยงานภาครัฐ การตีความข้อกำหนดและเงื่อนไขในสัญญาสัมปทานที่แตกต่างกันระหว่างคู่สัญญาอาจเกิดขึ้นได้ในเรื่องต่างๆเช่น การปรับอัตราค่าผ่านทางหรือค่าโดยสารรถไฟฟ้า การพิจารณาต่อระยะเวลาสัญญาสัมปทาน นอกจากนี้ความไม่แน่นอนของเสถียรภาพทางการเมืองและการเปลี่ยนแปลงในการบริหารงานภาครัฐ จากฝ่ายการเมืองที่เข้ามากำกับ ดูแล อาจมีการเปลี่ยนแปลงนโยบายกฎหมายหรือกฎเกณฑ์ต่างๆที่เกี่ยวข้องซึ่งอาจมีผลกระทบต่อการพิจารณาต่อระยะเวลาสัญญาหรือเงื่อนไขตามสัญญาที่กำหนดไว้แล้วแต่กทพ.หรือรฟม.อาจไม่สามารถปฏิบัติได้ตามสัญญาหรือมีข้อประสงค์อื่นให้บริษัท ปฏิบัติ ที่นอกเหนือจากสัญญาหรือข้อตกลง บริษัทจะสร้างระบบการบริหารงานร่วมกันกับหน่วยงานภาครัฐ ทั้งในระดับบริหารและปฏิบัติการ มีการให้ข้อมูลที่เพียงพอซึ่งกันและกัน เพื่อให้เกิดความเข้าใจที่ดีต่อกันรวมทั้งติดตามสถานการณ์ทางการเมือง และการเปลี่ยนแปลงด้านนโยบายอย่างใกล้ชิดสม่ำเสมอ และจะทบทวนกลยุทธ์และแผนงานให้เหมาะสมกับสถานการณ์อย่างสมเหตุสมผล และได้ประโยชน์ร่วมกันในระยะยาว ครับข้อมูลทั่วไปของ บริษัททางด่วนและรถไฟฟ้ากรุงเทพ ก็มีสินทรัพย์รวมเพิ่มขึ้น หนี้สินรวมเพิ่มขึ้น ส่วนของผู้ถือหุ้นเพิ่มขึ้น รายได้รวมเพิ่มขึ้นกำไรสุทธิเพิ่มขึ้น มี ROA หรืออัตราผลตอบแทนจากสินทรัพย์รวมเพิ่มขึ้น มี ROE หรืออัตราผลตอบแทนผู้ถือหุ้น เพิ่มขึ้น มี PE หรืออัตราส่วนราคาต่อกำไร อยู่ที่ 21.37 เท่า มี PBV หรืออัตราส่วนราคาต่อมูลค่าหุ้นทางบัญชี อยู่ที่ 3.0 เท่า มูลค่าหุ้นทางบัญชี เท่ากับ 2.54 บาท อัตราส่วนเงินปันผล ปีล่าสุดจ่ายอยู่ที่ 1.97% เบมก็จะจ่ายปันผลปีละ 2 ครั้งนะครับ เบมก็มีพาอยู่ที่ 1 บาท มีจำนวนผู้ถือหุ้นรายย่อยหรือฟรีโฟลตอยู่ที่ 52.93% ผู้ถือหุ้นใหญ่ช.การช่าง 9.32% บริษัทไทย NVDR 9.01 การรถไฟฟ้าขนส่งมวลชนแห่งประเทศไทย 8.22 ธนาคารกรุงไทย 5.29 สำนักงานประกันสังคม 2.56 จำนวนหุ้นจดทะเบียนก็มี 15,285 ล้านหุ้น ราคาต่ำสุด 1 ปีก็อยู่ที่ 6.05 บาท สูงสุด 1 ปีก็อยู่ที่ 12 บาท เบมก็มี Market Cap อยู่ที่ 116,166 ล้านบาท เป็นลำดับที่ 26 ในตลาดหลักทรัพย์ ครับ ก็ขอบคุณที่รับชมอย่าลืมกดติดตามช่อง เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปขอบคุณครับ